มีที่มันหลบซ่อนไม่ได้เนี่ยจะมีที่
ฮะตำรวจ
วิ่งได้
นี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่กอยไอ้ต้นไม้ใหญ่
ไปแล้ว นี่ส่งเสียงแล้วครอบครัว
โอ้
เขาทับก็ตาย
เลย
เออ
อ้าวรถลงไปแล้วได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงรถไหม
โอ้
ก็พานไงพี่
รถเร็ว รถไถลุยเข้าไปแล้วรถเร็ว รถอยู่ไหนแล้วส่งเสียงมาเจ้าหน้าที่ลงเข้าไปแล้ว
ท้ายเข้า
ทับพานพาน
ครับ
ดูหลังด้วยพี่เดี๋ยวไป ไถ ถึงตายเลยนะเนี่ย
นั่นเด็กตก สามปีท้าย
ยาม ยามสวัสดีครับ
ไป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 หลังดิไปหลังดิไปหลัง ไปทั้งคู่เลย
เจอตรงไหน
ตรงนี้นอนอยู่อย่างนี้
เจอพอดีหมด
รถ โอเคเลย
เดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้แกพามาด้วยอ่ะ
ลงได้ไหมได้ได้มันต้องได้ไม่ได้นั่งลงนั่งลง ไปเจ้าของคดีเขาอยู่ไหน
เออ โดนรถตำรวจนะ มันมีสี่อันมันติดอยู่สามอัน
เอาเจ้าของคดีคุมเลย
มันมันมีมันมี
เดี๋ยวผมต้องเอารถผมไปเอา ใครคุมคุมเลยเร็ว
วันหน้าลง
อย่าพร้อมเลย ให้มันคว่ำหน้าคว่ำหน้า
ไม่ต้องร้อนร้อนร้อนไม่ต้องไม่ต้อง เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
ชื่ออะไรเนี่ย
แห้งแห้งแห้ง
ใครตามไปนะ
แห้งอะไร พอพานงงูไม่
นามสกุลชื่อแห้งเหรอ
แห้งแห้งพอพาน
แห้งแห้ง
นามสกุลอะไรครับ จำได้ไหมนามสกุลนามสกุล
นายแพร่งโลพิพัฒน์พงศ์เดี๋ยวเดี๋ยวปิดท้ายมันครับปิดท้าย
ไปเด้อหายเหนื่อยเด้อ มาจากนครไทย
แห้งมองก็แห้ง
นครไทยที่ไหนพี่